บัดนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบ ที่ข้าพเจ้านายสุรเดช สุวรรณกัง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่สาม บทสวดไตรสรณคมน์ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สังเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสังเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัตถโขจนุนตุนนังสุทธาวาสกายา ยิกานังเทวนังเตเตตะโหสะ อะยังโขภควาสังเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปตตาโหติภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังกจะยันโนนะมยัมปิเยนะภควา เจนุปสังกเมยม อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตถโคตาเทวตาเสยถาปินะมะ ภรวาปุโสสมิชิตังวาพาหังปาเสยะ ปาริตังวาพาหังสมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุปะหังสุ อัตถโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคัมตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี ตัตระภิกขโวสมาทะหังสูงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวเนตานิขเหตวา อินทริยานิสักขันติปันติตาติ อัตถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี ชิตวาขีรังชิตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจะมเหชาเตจารันติสุทธาวิมาลาทักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตัง อภาสิ เจเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆตะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาอาเหสุงเสยตาปิเมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยตาปิเมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกัง มนาสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติ โขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโรกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาปิลิคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวรัสสีนาโรมหังสาภิสัมปุโน โอทาตมนะสาธาวิปัสสนมนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัตเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุง สุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธกุงสหัสสังอัฏฐสัตตนิงสตังเอเกสังตานังอมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธกุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโอหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุโส สัตตสหัสสาวยัคขาภุมมากปิรวัฏฐวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง จะสหัสสาเหมวัตตายัคขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิราติสหัสสายัคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสหสะสหัสสายัคขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจัสสตายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุสสะนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมัจจทิสังราชาทตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุนตปิตัสสะภะโวอินทนามะมหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรูปโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามะมหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลาอิทิมโตชุติมโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรจัจิสังราชากุเวโรตปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมจิสังทตลัตโถทักขิเนนะวิรูปโก ปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัตละมานะทังสุวเนกาเปรวัตถเว เตสังมายาวิโนทาสาอาโกวัญจนิกาสถา มายากุเวนตุเวนันตุวินยูจะวิรูโตทะ จันทโนกามะเสโทจะอินุมันตุนิมันตุจะปะนาโทโอปะมัจโยจะเทวสุโตจะมาตลิจินตะเสโนจะคันทโคนโคราชาชโนสโภ อากูปัญจสีโขเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทันธาสหราชุภิโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนภาสานาคาเวสาราสหัตตัญชกา กัมพลัสสัตตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเยรวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู วาหาเยเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาเจลาสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตถานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมะมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปัตถวะอยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระอัตเถนะสมุทธังอสุราสิตา ภัตตโรวาสวัสเสติอิทิมันโตยะสัสสิโน กาลกัญชามหาภิสมาอสุรานาถเวคสา เวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหาสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวะภริงเสนังราหุปัทมุปาคมุง สมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโช วายโยทัตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโน ทะเสเตทะสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสัสสิโน มุตมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทุจะเทวาสหลีจะอะสมาจัตุเวยมาจัตทันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขันตานิปุรักขิตวาอาคูมันทพราหกาวสุนังวาสโวเสโถสังโฆปาคะปุรินทโถทะเสเตทะสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะ อริ t กาจโรชาจะอุมาอุปนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัญชุตาจะอเนชกา สุเรยลุจิราอาคูอาคูวะสวะเนริสิโนทะเสเตทะสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา คิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาระคะมหาปาราคามอาคูเทวายะสัสสิโนทเสเตทะสถากายาสัพเพมานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกกากลุมหาอรุณาอาคูเวขนัสสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกาอาคูเทวาวิจักขณา สัทธามันตาหารักขชา มิสกาจะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิสติวัสสติ ทะเสเตทะสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน ทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาดุสิตายามากัตถกาจะยะสัสสิโน ลัมพิตการามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐคูปารณิมิตาทะเสเตทะสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทัสเสติเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันนะวะเยนะอาคันชุง เยจันเยทะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีรังอุคตินนะมนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทวะอาสิตาติตัง สุภรันธมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสห สนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพันหมโลกานัง มหาพลันหะมะ มาพิจิตทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโส ทะเสทะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัจจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภินกเตสินเทเทเวสปรันหมเก มรเสนะอภิกามิ ปิปัสสากัสสะ สะ มันทิยังเอทะคันหทะปัทถะลาเคนะปัทมัตถุโว สมันตาปริวาเรทะมาโววุจิตถะโหจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสหิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังโธอาสวังวเส ตัจจะสัพพังอภิญญายะวะวักขิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเต มาละเสนะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขุเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง วีตราเขหิปกามุเนสังโนมัมปิอัญชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตเนสุตาติ